เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมขนมครัวซองเนี่ยต้องเป็นลักษณะโค้งๆเหมือนรูปพระจันทร์เสี้ยวแบบนี้นะคะ ความจริงแล้วการดีไซน์การออกแบบขนมชิ้นนี้มีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่และมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยอาจจะยังเป็นเหมือนตำนานที่อาจจะไม่ได้มีหลักฐานชัดเจนนะคะ แต่ต้นว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจสำหรับขนมครัวซองชิ้นนี้ค่ะ เขาบอกว่าในยุคนั้นเนี่ยกองทัพออตโตมันนะคะได้พยายามที่จะขุดอุโมงค์ใต้ดินนะคะ เพื่อที่จะมายึดตัวเมืองเวียนนาเนี่ยแหละ แต่บังเอิญนะคะ ในตอนนั้นเนี่ยมีพนักงานเบเกอรี่เนาะที่ทำงานอยู่ใต้ดินตอนดึกนะคะ ในช่วงเวลานั้นค่ะ เขาสังเกตเห็นแล้วก็ได้ยินเสียงที่ผิดปกติค่ะ ก็เลยได้มีการไปแจ้งทหารนะคะ จนสามารถมาสกัดการรุกรานนี้เนี่ยได้อย่างทันเวลาแล้วก็ทำให้เมืองไม่โดนยึดนั่นเองค่ะ ชาวเวียนนาก็เลยเหมือนมีความสุขกับสิ่งนี้มากนะคะ ต้องบอกว่าเหล่าช่างอบขนมในเวียนนาเนาะเขาก็เลยได้อบขนมที่เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวขึ้นมาค่ะ พระจันทร์เสี้ยวเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์นะคะ ที่อยู่บนธงของอาณาจักรออตโตมันนั่นเองค่ะ เขาต้องการจะสื่อนะคะว่าขนมที่เขากินเนี่ยคือการกลืนกินศัตรูนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยก็จะยังไม่ได้เรียกว่าครัวซองนะคะ แต่ว่าจะเรียกว่าคิฟเฟิลนั่นเองค่ะ ซึ่งคิฟเฟิลเนี่ยจะเป็นขนมปังยีสต์นะคะ ทุกคนที่มีมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ 13 ค่ะ ซึ่งตัวขนมตอนนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้บางกรอบเหมือนครัวซองในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันหอมแล้วมันก็อร่อยแน่นอนนะคะ เพราะว่าในสมัยนั้นและก็ในตำนานที่มีการเขียนถึงเนี่ยก็บอกว่าเป็นขนมที่ยอดฮิตมากๆนะคะในออสเตรียค่ะ จนกระทั่งในช่วงปี 1839 นะคะนายทหารชาวออสเตรียคนหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าคุณออกัสเนี่ยเขาก็ได้ไปเปิดร้านขนมในปารีสนะคะเป็นร้านขนมเวียนนาเนี่ยแหละ ก็ได้มีการหยิบตัวคิฟเฟิลมาขายที่ปารีสด้วยนะคะ จนคนในฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้ตั้งชื่อให้ใหม่ว่าครัวซองค่ะ ซึ่งครัวซองเนี่ยก็แปลว่า crescent นะคะหรือว่าพระจันทร์เสี้ยวในภาษาฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ ที่ฝรั่งเศสเนี่ยมีกฎเรื่องของรูปทรงด้วยนะคะ ถ้าเป็นครัวซองที่ทำจากมาการีนเนี่ยจะต้องทำเป็นทรงโค้งรูปพระจันทร์เสี้ยวแบบดั้งเดิมนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นครัวซองที่เป็นเนยแท้ 100% เนี่ยจะต้องทำเป็นทรงเป็นแบบแท่งตรงนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถแยกออกว่าเป็นครัวซองในลักษณะไหนนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าตำนานของครัวซองยังไม่ได้หมดเท่านี้นะ แต่ว่าอีกหนึ่งตำนานที่เขาบอกว่าทำให้ครัวซองฮอตฮิตขึ้นมาเลยเนี่ยก็คือตำนานของพระนางมารี อ็องตัวเนตนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นราชินีของฝรั่งเศสค่ะ ที่เขาเนี่ยมีการคิดถึงบ้านเกิดเนาะก็เลยได้มีการนำคิฟเฟิลเนี่ยกลับมาด้วยนะคะ แล้วก็กลายเป็นที่นิยมในราชสำนักค่ะ ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าและกันเนาะที่เป็นการบ่งบอกว่าครัวซองเนี่ยถือกำเนิดมาได้ยังไง แล้วทำไมครัวซองถึงเริ่มฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วก็ฮอตฮิตมากในประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะในฝรั่งเศสเองเนี่ยก็มองว่าครัวซองก็เป็นเหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่กินได้ด้วยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าจุดเริ่มต้นนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครมีตำนานอื่นๆของครัวซองที่เคยได้ยินมาเนี่ยสามารถมา sharing เพิ่มเติมกันที่คอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ ฝากทุกคนนะคะติดตามรายการสิ่งประดิษฐ์คิดได้ในทุกช่องทางของ Creative Talk เลยค่ะ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ค่ะ ฝากกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด See First นะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในคลิปหน้าค่ะ แล้วเกิดถ้าใครเนี่ยสนใจเรื่องของสปอนเซอร์หรือการติดต่อลงโฆษณาก็สามารถทักมาที่เพจของ Creative Talk ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ